น้องเนเน่
ฮะ
เนเน่
ชื่ออะไรนะ หันหน้าคุยกับลุงหน่อยสิ ชื่ออะไรนะคะ
เนเน่
ขายถุงเท่าไหร่คะ
ชิ้นละ50หนึ่งชิ้นละ200
ไม่ โอ้โหเมื่อกี้บอกว่า100มาที่200แล้วทำไมขึ้นเร็วจังเลยคะ เดี๋ยวเขาค่ากำไรเกินควรนะเนี่ย
เอาไปแบ่งกัน
หนู อยู่ชั้นไหน
เอาไปแบ่งกัน
ไม่ถามก่อนหนูอยู่ชั้นไหน
ฉันจะเอาบานสอง
อนุบาล2วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอคะ
ไม่ไปค่ะ
เพราะอะไรไม่ไป
100ลูกบอกเปิ้ล
นะ
100 บาท
ไม่ทำไมไม่ไปโรงเรียนลูกเดี๋ยวลุงจะซื้อลุงจะซื้อลุงจะซื้อลุงถามก่อนลุงจะซื้อ
ลุงว่าจะเอาไปโต้ยลูก
ครับ ฮะ วันนี้ทำไมไม่ไปโรงเรียนลูก
ยืนนิ่ม
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ๆโรงเรียนปิด
ไม่รู้โรงเรียนปิดโรงเรียนปิดแล้วบอก
ฮะ
เอาลุงช่วยซื้อยืนดีๆใช่ดูสิเดี๋ยวลุงเอากลับบ้านด้วยนะนี่ไปอยู่กับลุงไหมไปลูกลุงไหม
เดี๋ยวว่า
ไปไหมไปลูกลุงไหมลูก โอ้ตายแล้วไม่อยากเป็นลูกลุงเหรอ ลุงซื้อเอานี่เดี๋ยวจ่ายตังค์เดี๋ยวจ่ายตังค์
ยืนดีๆแหละ
มา
เอาอันสามถุงมันมาเอานี่ไป
เอาลุงช่วยสองถุงอ่ะ
แม่
เนี่ย
เอานี่ก่อน
เอาให้คุณตาคุณยายนู่นหน่อยไป <laughs> สองถุงอ่ะ
ไหนคุณตาคุณยาย
นั่นคุณตาคุณยายสองคนนี้นี่เอานี่ไปด้วยนี่ บอกคุณตาคุณยายนั่งอยู่นู่นนะให้